ก็น้อย 1,000 ปีก็ยังน้อย 10,000 ปีก็ยังน้อย 100,000 ปีก็ยังน้อย ทำไมจึงพูดอย่างนั้น ก็มันมากมายจนนับไม่ถ้วนตั้งแต่โลกก่อนโลกนี้มีไม่มีประมาณและยังอยู่ต่อไปอีกมากมายอะไรถึงขนาดนั้น ถ้าจะเทียบกับสิ่งที่มันมีมาก เรามีอายุ 2-3 พัน 2-3 หมื่นปีก็ยังชื่อว่าน้อย เพราะมันมากเหลือเกิน แต่มันไม่ได้หมายถึงขนาดนั้น ยิ่งแต่จะน้อยลงเพราะว่าแค่นี้แค่ที่ชีวิตของพวกเรา ไม่เกิน100 ปีหรอก ถึง100 ปีก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรช่วยเหลือได้เพราะแก่ชรามาก ไปได้ก่อนครบปี มีแต่อายุไม่มีวรรณะสุขะพละ อันนี้ก็คือนับว่าอยู่ไปก็ลำบาก แม้แต่เพียงแค่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ น้อยนักโยม ที่พอจะทำอะไรได้ ตรีตรองอะไรได้ก็แค่80 ปีเท่านั้นแหละ หรือบางคนก็ทำอะไรไม่ได้ ตรีตรองอะไรไม่ได้ตั้งแต่ 50-60 ปีแล้ว น้อย เมื่อเทียบกับของที่มันมีมาก เรามีขนาดนี้จึงชื่อว่าน้อย ถ้าตรงนี้ยังเข้าใจไม่แจ่มแจ้ง ให้นึกถึงแผ่นดิน แผ่นดินเอาเฉพาะในประเทศไทยที่คนเขามีสิทธิ์เป็นเจ้าของแผ่นดินตามโฉนด แผ่นดินมีไม่รู้กี่ล้านไร่ แผ่นดินในประเทศไทยที่เรามีสิทธิ์ที่จะมีนะ มีไม่รู้ไม่กี่ล้านไร่ แต่ไอ้ที่เป็นของเรา น้อยอยู่ มากก็จริง แต่ที่เรามีกับเขาด้วยน้อย เหมือนวันเดือนปีในโลกมาก แต่ที่เรามีน้อย แผ่นดินในโลกนี้ ในประเทศนี้มีมาก แต่ไอ้ที่เรามีกับเขาด้วยน้อย ไม่กี่ไร่ และบางท่าน ไม่มีสักไร่สักวา ต้องเช่าเขาอยู่ตลอดก็มี นี่เมื่อเทียบกับสิ่งที่มีอยู่มากๆ ของเราน้อย เทียบอีกข้อหนึ่ง เรื่องเงินทอง ที่ก็พูดกันโครมครามโครมครามทะเลาะเบาะแว้งกันก็เรื่องโลภเงินนี่แหละโยม มีมากมายรู้กี่ล้านล้าน เฉพาะในประเทศไทยเนาะ มากมาย มีแต่นับว่ามันมีกี่พันกี่หมื่นล้าน แต่ ไอ้ที่เป็นของเราน้อย ไม่ต้องคิดมาก คิดแวบเดียว รู้แล้วว่ามีเท่าไหร่ น้อย แม้จะมีคนละ10-20 ล้านมาเทียบกับไอ้ที่มากก็ถือว่าน้อย ก็เทียบกับคนไม่มีเลยมีพันสองพันก็ยิ่งจะน้อย และบางท่านไม่มี และเมื่อไม่มีแล้วยังเป็นหนี้อยู่อีกบ้าง ไม่น้อยได้อย่างไร นี่คือ เมื่อเทียบกับสิ่งที่มันมีอยู่มาก แต่ไอ้ที่เรามีน้อย เพราะฉะนั้นชีวิตของเรา ที่เรามีอยู่ พระคุณพระองค์ท่านใช้ศัพท์ที่เรา ง่ายๆที่เรายากจะได้ฟัง ที่ท่านว่า ชีวิตนี้น้อยนัก จึงเป็นคติธรรม ที่เตือนใจเราได้ตลอดกาลตลอดเวลา ตั้งแต่บัดนี้ เรามาได้คิดเมื่อก่อน ก็คิดเหมือนกันว่าอายุไม่ยืน แต่ว่าเรามาได้คิดลึกซึ้งว่าไอ้ที่น้อยเพราะอะไร เราไม่สามารถจะสร้างคุณงามความดี บารมีของพระพุทธเจ้า บารมีของพระสาวก พระองค์สร้างมาเป็นกับกับกันการตายเกิดตายเกิดนะ ไม่รู้ว่ากี่กับกี่กัน กว่าจะได้บารมีเป็นพุทธเจ้าหรือเป็นสาวก ทีนี้พวกเราก็เหมือนกัน เรามีอายุเพียงแค่นี้ พากันสร้างบารมีมาวัดมาวา รักษาศีลภาวนาบำเพ็ญธรรม ก็เพียงระยะหนึ่ง น้อยนะ ยังไม่ได้บรรลุยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ ก็จบเสียแล้ว ก็ต้องไปสร้าง ตั้งใจทำในชาติต่อไปต่อต่อไปกี่ชาติก็ตาม ถือว่าเราได้ก้าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายไม่ต้องคิดอย่างอื่น แม้ชีวิตจะน้อยหรือจะมาก ก็ขอให้ถือว่า บัดนี้เราเดินทางถูกต้องแล้ว สมกับของที่มีน้อย เราได้ทำบุญได้บริจาคทาน เท่าที่เราสั่งสมบุญมา ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเราแล้ว อาตมาเทศตรงนี้มากมายเหลือเกินเนาะ ส่วนมากเทศที่กรุงเทพ ความจริงวันนี้เมื่อวานนี้เทศที่มหาลัย รามคำแหง และเช้านี้เวลานี้ต้องเทศที่มูลนิธิท่านอาจารย์มั่นกรุงเทพที่เขานิมนต์เป็นประจำเดือน แต่ท่านอาจารย์ที่นิมนต์ที่นี่ว่าวันบูรพาจารย์ ท่านโทรศัพท์ไปเถียง จึงต้องย้อนกลับมาจากกรุงเทพและมาค้างคืนและ ละการเทศที่น้องมาเทศตรงนี้โยม ก็เลยใช้ได้โอกาสอธิบายให้โยมเข้าใจว่าไอ้ที่ว่าน้อยก็น้อยไปเถอะ แต่เราก็ปฏิบัติคุณงามความดี เรามีบุญวาสนาแต่ชาติปางก่อนแล้วโยม พระองค์ตรัสบ่อยเหลือเกินว่าคนเราเกิดมานับชาติไม่ถ้วน เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์อะไรทุกชนิด และเคยอยู่เทพบุตรเทพธิดาตกลงไปมาไม่รู้เท่าไหร่ บัดนี้เราวิวัฒนาการ มาเป็นมนุษย์แล้วโยม มาเป็นคนแล้ว ท่านทั้งหลาย เราพ้นจากติรฉานโยนิ มาเกิดเป็นมนุษย์ ทั่วโลก ที่พ้นจากกำเนิดติรฉานโยนิมาเป็นมนุษย์ ยังมีบุญไม่เท่ากันโยม พวกเรามีบุญกว่า มาเกิดแถวนี้ โลกนี้ใหญ่เหลือเกินโยม แม้แต่คนกำเนิดติรฉานโยนิแล้วมาเกิดในโลก โลกนี้มันใหญ่ ทำไมบางคนต้องไปเกิดที่แอฟริกาใต้ที่แถวคองโก เป็นมนุษย์ก็จริง แต่หน้าตาเขาดูแล้วอย่างกับยางมะตอยอยู่ แต่พวกเรามาเกิดที่เอเชียอาคเนย์ เป็นแดนแห่งความงาม ผิวพรรณวรรณะงาม ชาวจีนชาวไทยญี่ปุ่น หรืออะไรๆแถวนี้ที่มีผิวพรรณวรรณะตรงกับแถวนั้น ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งแล้วไม่ใช่หรือ มิหนำซ้ำเราได้มาเกิดกับบิดามารดา ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ นับถือพระพุทธศาสนา ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติเข้าศาสนาตั้งแต่เด็กมาจนเดี๋ยวนี้ แล้วก็ได้มาทันพระพุทธศาสนา ที่เจริญรุ่งเรืองที่อินเดียก็เสื่อมหมดอย่างเกลี้ยงเกลา มาเจริญอยู่ที่ประเทศไทย เราก็ได้มาทันพระพุทธศาสนาตรงนี้ จึงเป็นคนโชคดี มิหนำซ้ำยังมาทันครูบาอาจารย์ที่แนะนำศีลสมาธิปัญญาฝ่ายกรรมฐานที่ถูกต้องเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างดียิ่งแล้ว นี่คือบุญของเราอยู่ วาสนาของเรา แม้ชีวิตจะมีอันตรายมาก บัดนี้อันตรายวันนั้นเราไม่เจอจนถึงวันนี้วันต่อไปก็เป็นบุญอยู่แล้วอยู่ และเราได้ประพฤติปฏิบัติมาถึงเพียงนี้ ได้สั่งสมบุญมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย มาจนเจริญสมาธิภาวนาในวันนี้ ถึงยังไม่ถึง พ้นทุกข์ในชาตินี้ แต่ก็รับประกันได้ว่าบุญกุศลเท่าที่เราประพฤติปฏิบัติมา ก็เป็นเหตุให้เราพ้นจากภาวะตกต่ำ ถึงจะเกิดเป็นมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตาม เราจะได้เป็นมนุษย์ชั้นเลิศ มนุษย์ชั้นประเสริฐ มนุษย์ชั้นดี ในโอกาสต่อไป แล้วก็ปฏิบัติต่อไป พูดตรงๆต่อโยม จะเป็นมนุษย์อีกกี่ชาติก็ได้ แต่ขอให้เป็นมนุษย์ชั้นเลิศชั้นประเสริฐ ชั้นดีชั้นงาม แล้วขยับขยับไปโยม เหมือนหนึ่งพระพุทธองค์แนะแนวทางเข้าสู่นิพพาน บางท่านมีบุญวาสนามีความพยายามแข็งกล้า เขาก็ถึงเร็ว อาจจะชาตินี้หรือชาติสองชาติต่อไป ส่วนพวกเราทั้งหลาย แม้ไม่ได้อะไรในชาตินี้ ก็การันตีรับรองว่าเราจะต้องเป็นมนุษย์ชั้นเลิศชั้นประเสริฐ และได้เดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานแต่ละครั้งแต่ละชาติแต่ละชาติแล้วไม่ถอยแล้วขยับไปแล้วจะช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่ของเขา เมื่อเข้าใจแนวทางได้ดังนี้ บัดนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้เดินทางขยับมาแล้ว ท่านก็จะขยับต่อไป รับรองได้ว่าจะไม่ตกต่ำกว่านี้ แม้จะนานเท่าไหร่ก็ขอให้ขยับไปข้างหน้า จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นแดนสุขาวดีสุดท้าย ที่ไม่มีการกลับกรอกกลับกลายเป็นเดิมอีกแล้ว นี่คือแนวทางและผลการปฏิบัติของเรา ชีวิตนี้น้อยนัก ข้างหน้าที่เราจะถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเปล่า นั่นแหละเราต้องรีบทำความดี พระพุทธองค์ตรัสเป็นเด็ดขาดว่า อันความดีนั้นควรประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ใครเล่าว่าจะรู้ความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือทางแห่งความไม่ประมาท ตั้งใจปฏิบัติต่ออย่างนี้ ก็จะเป็นผลดีแก่เราอย่างสมบูรณ์ อาตมาภาพได้กล่าวกระแสธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลาหวังว่าท่านทั้งหลายคงตรึกตรองพิจารณานำภาวะอัตภาพของเราที่ปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ อย่างน้อยก็ขยับไปขยับไปจนกว่าจะเข้าถึงมหานฤพานในอนาคตการก็มีคาถาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 ยาเนวตา สัง ติวิหารมันตรี กาเล โห ทิคาเร ตะหิงตะหิง ตาธรรมาลา เน นาภวันตุปุ จิตา โส ติงการุนเต วิหารมันทะเล เท ราจามันชา นาวกา จติกโว นิกา นา นาปฏิ โอปาสกา คา มา จาเดสา นิคามาจาอินจารา นาภู สา สุขินาภวันตุเต ชานา มุจาเย อิจา นะสัมภวา นาจา ตา อาทาโว ปาปาติกา นิยา นิกังทัง มาวารังปฏิจเต สัพเพ ปิดุ ขัน สกโร ตุสังขยา ตุ จิรังสตังธัมโม ธัมมัตถรา จะปุงคารา สังโฆ ตุ สมะ โห วา อัตถายา จะหิตายาจา เฮ หิ ปะ อัมหิ รังกตุสัทธา มโม สัพเพ ติธรรมจาริโน เทียงสัมปา ปุเนยยามา ธัมมิอนิยัต ตาเว ริเต ถวายกันเทศพร้อมกันนะคะ
โยมตั้งใจรับพร ตั้งใจรับพร เวลาโยมถวาย ต่างๆก็แปลให้พระฟัง พระไม่ค่อยได้แปลโยมฟัง จะแปลยะถาโยมฟัง ยะถาวริวหาปุรา ปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตนินนังเปตานังอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น เอจิตังวติตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจโต ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโยติรโสยถา ขอความสำเร็จขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว ควรยินดีฉะนั้น สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความเสนียดจันไรทั้งปวงของท่านจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายไป มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายทั้งหลายอย่าได้มีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีความสุขและมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสะเนจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธัมมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเหตุภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่ง เอาใหม่มือขึ้น ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน สัมภาเทวานุภาเวนะ ขอให้เทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัมมาพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัมมาธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัมมาสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสดาโสทีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เอากราบพระไปพักผ่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่ เพราะเรามีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย